แม่งเกมส์ว่ะ
เขาเรียกอะไรวะ small swoosh
baby swoosh เห็นป่ะ
เออข้างบนอ่ะ นี่ไงข้างข้างเท้าอ่ะ
baby
ถ้าเป็นของผู้ชายจะไม่
ยังไม่ได้ลองหนูยังไม่ได้ลองอันนี้
อ๋อโอเค เฮ้ยเขาเป็นไรอ่ะเขาเป็นไรครับพี่โอ เฮ้ยเขาเป็นไรอ่ะ
ความรู้สึกแรกคือ สีมันแบบเป็นนักวิ่งอ่ะก็คือแบบว่า
สีเขียวเนาะ
ใช่สะดุดตา
ชอบไหม
ชอบเพราะว่าเป็นคนชอบใส่สีแบบแจ่มๆอยู่แล้ว
แล้วคิดว่า ถ้าเป็นสีเดียวกับเสื้อโอเคไหม
ชอบสีแดง
อ้าวเขาเอ้ย
อะไรครับสี
โดนอะไรครับสีชอบ
สีก็ ชอบเลยครับ วัสดุก็ผมรู้สึกว่าน่าจะระบาย
เอาความรู้สึกแรกก่อนนะ
ใช่ครับ
แต่ต้องลองไป test เนาะ
ใช่
แต่ดูโฟมแล้วแม่งเป็น ZoomX แน่ๆนิ่ม เฮ้ย อ๋อผมเตรียมมา ใส่ครับผมไม่ได้ใจเลยนะเนี่ย โอเคครับเดี๋ยว ก็น้องๆพูดไปหมดแล้วเดี๋ยวเราจะไปลองใส่กับน้องๆไปลองวิ่งใส่วิ่งเดี๋ยวเราก็คุยกันอีกว่าความรู้สึกเหมือนกันไหมหรือว่าคล้ายกันยังไงเนาะ
ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องแฟชั่นเนี่ย อันดับหนึ่งของประเทศ เออใช้ได้อยู่นะ
ฮะ
แม่งเกมส์ว่ะ
ว่าไม่ต้องห่วงเลยเรื่องแฟชั่นเนี่ย อันดับหนึ่งของประเทศ เออใช้ได้อยู่นะ
ฮะ
เพราะว่ามันเป็นคาร์บอนเต็มแผ่นใช่ปะ
ใช่หมุนให้หน่อยดิหมุนให้หน่อยดิ นี่ท่าที่คุ้นเคยเยเด้อ โอ้
มันอย่างนี้เลย
หมุนอะไรเล่นๆอ่ะ
หน้าทิ่มเลย
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงมันหน้าทิ่มจริง
โอเค
ยก
แล้วมันเหมือนเทไปข้างหน้าเลย
คิดว่ายังไงนะ
มันเทไปข้างหน้า แบบสมมติยืนแล้วแบบมันพุ่งไปข้างหน้า
พร้อมทะยานพร้อมทะยาน นี่หรือว่าแรงหรือว่าแรงอยู่แล้วครับ
แรงเหลือ
นี่
เดี๋ยวมาดูหลังวิ่งกันเนาะว่าเป็นไงเนาะเดี๋ยว
นี่ตบแล้ว
ส่งค่ะ เด้งดีค่ะ
อันนี้ไนกี้ประเทศไทยแล้ว
นี่
โกครับใช่ป่ะโก
อ่าฮะ
ก็วอร์มก็ตั้งหากวอร์มไปแล้วตอนนี้
รู้สึกเป็นไงครับ หลังจากที่ใส่ลองดิวดู ส่งไปไหนครับ อ๋อ ไปข้างหน้า อ๋อ ไม่นึกว่าจะส่งไปไหนเนี่ยท่อ
ร้ายมาก
หลังจากที่เราได้ทดลองไปวิ่งแล้วเนาะรู้สึกไงบ้างครับ น้องพิมพ์ก่อนปึ๊บจับรองเท้าขึ้นมาดูได้ครับ
ก็
ปั๊บดังๆหน่อยนะ
รู้สึกว่าแบบมันแบบเทไปข้างหน้า มันช่วยส่งไปข้างหน้าใช่
แล้ว
แบบมันไหลได้
ตอนที่ต่างจากที่เราเห็นครั้งแรกไหมเป็นไงบ้าง
ตอนแรกอะหนูคิดว่าแบบมันจะหนักกว่านี้ แต่แบบมันก็โอเคนะแบบคือหนูอาชินรองเท้าแบบหนักประมาณนี้
เนาะ คือมันเหมาะสำหรับเราวิ่งสมมติวิ่ง คลองนานๆกับวิ่งระยะสั้นๆเนี่ยอันไหนมันต่างกันไหม สมมติแบบวิ่งแบบสมมติ
หนูว่า
1K กับ400
1K
เนาะ
มันจะแบบ
เป็นไงฮะดีกว่า
คือ แบบรองเท้าแบบมันช่วยไหลอะไรอย่างเงี้ยพอแบบวิ่งระยะที่มันยาวขึ้นอ่ะมันจะช่วยแบบเหมือน มันดึงประสิทธิภาพรองเท้าออกมาได้มากกว่า
โอเคครับสรุปก็ชอบไหมหรือว่าเป็นไงหรือว่าต่างจากสมมติถ้าเปรียบเทียบกับเปกัสซัส39
ถ้าเป็นกระซัสเหรอหนูว่าเนี่ยหนูใส่วิ่งยาว
อ๋อ
จะใส่ระยะสั้น
แต่สมมติถ้าเอาคิดว่าสมมติถ้าแข่ง21เนี่ยได้ไหม สมมติถ้าคิดว่าสมมติถ้าตอนนี้ถ้ามาในทันตอนที่พัทยา21เนี่ยคิดว่าเราจะได้ที่1ไหม เฮ้ยคุณหลุดทำไมเนี่ยคุณหลุดอีกแล้วเนี่ย ผมถามเฉยผมไม่มีอะไรเลยไม่เรื่องข้างหลุดไปด้วยอะไรของคุณว่าคุณเนี่ย นี่มันต้องถ่ายงานอยู่
ไม่หนู
อ๋อ
ไง age group ไงหนู
อ๋อ age group เนาะคือไม่แล้วพี่แค่ถามเฉยว่าสมมติถ้าคู่นี้มาในตอนนั้นคิดว่าเราจะได้ที่1ไหม
หนูอาจจะได้ที่5อแบบ
อ๋ออ้าวแสดงว่ามันก็สู้เปกัสซัสไม่ได้หรอเพราะเราใส่เปกัสซัสนะ
ไม่หมายถึงว่าที่5อไงหนูได้ที่1 age group ไง
อ๋อที่แล้วอังเมื่อกี้ไปลองเป็นไงบ้าง เอาแบบว่าพี่เห็นอังวิ่งประมาณ 8K ก่อน
4K
4K จบไปเท่าไหร่ 4K test ปุ๊บ
12เอ้ย14เอ้ยเดี๋ยว
14 ชั่วโมง14 ชั่วโมงบ้าหรือเปล่าครับเนี่ย
เอาใหม่ขอดูนาฬิกาก่อน
คุณอย่ายาวมากผมต้องตัดเยอะเลยเนี่ย
สำหรับหนู
พุ่งดังหน่อยนะฮะ
วิ่ง 4K นะคะหนูก็จบที่ 16:13
เมื่อกี้ไป test เนาะ
จบที่ 4:08
เพราะว่า
แรกออกไป
ตอนแรกออกนิ่งๆก่อนใช่ป่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าคิดว่าแบบลองรองเท้าเนาะแล้วไหลพอสักพักมันไหล 40 แบบนิ่งเลยค่ะ
ไม่พี่จะถามว่าอะไรไหล ไม่หมายถึงว่าอ๋อยานการโยนเฮ้ยดวงข้างอ๋อเฮ้ยพิมพ์ดูพิมพ์ หมายถึงว่าการโยนมันวิ่งไหลๆใช่ไหมพี่ก็ตกใจว่าไหลพี่ก็กลัวช่วงนี้พี่กลัว
มันเบาแล้วก็มันแบบรู้สึกว่ามันส่งแบบเวลาเราเคลื่อนที่มันเคลื่อนที่ได้เร็วด้วย
ถ้าพูดจริงๆว่า อังเป็นนักวิ่งระยะกลางถูกปะถ้าไว้สำหรับซ้อมระยะกลางเหมาะไหม
เหมาะหนูว่าเหมาะแล้วก็สามารถใส่แข่งได้ด้วย
ได้ทั้งซ้อมและแข่งนะ
ใช่สำหรับหนูนะ
สมมติบางคนที่มีรองเท้าคู่เดียวสมมติเนาะถ้าซื้อคู่นี้จบอะไรเงี้ยแต่สมมติถ้ามี2คู่อาจจะเป็นซ้อมแล้วก็แข่งอาจจะเป็น Next หรือว่า Alpha แล้วแต่เนาะ
ใช่แต่หนูว่า ประสิทธิภาพสามารถใส่แข่งได้เลยเพราะว่าหนูว่ามันสำหรับที่การลองครั้งแรกเนาะที่แรกถ้าเป็นรองเท้าครั้งแรกอะมันจะแข็งใช่ไหมคะแต่นี่คือแบบทั้งเบาทั้งส่งมันสามารถแบบประสิทธิภาพของมัน
คือมันต้องนวดอะเนาะประมาณสักที่ว่าประมาณสัก50เนาะกำลังดี50โลโอเคเดี๋ยวเราจะพาน้องไปวิ่งกันต่ออีก50โลวันนี้ อ๋อไม่ใช่ครับ อ๋อให้ครบระยะ ส่วนน้องไมค์ครับอ่ะ เป็นไงบ้างตั้งแต่เอ้ยพอดีใส่เบอร์เดียวกับน้องพิมพ์เนาะ25.5โอเคเป็นไงบ้างฮะอันนี้น้องไมค์ขอลอง test เป็นไงแต่เป็นคนใช้ไนกี้อยู่แล้วเขาอยากรู้ว่าตัวนี้เป็นไง
ใส่ครั้งแรกก็มันเหมือนกระชับเท้า
ฮะ
มันหุ้มแบบคือมันรัดพอดีค่ะใช่แต่ว่า
แต่ตอนแรกที่ออกไปลองเมื่อกี้ลองเป็นสไตล์100เนาะใช่ไหมเป็นตอนแรกแบบเห็นหน้าซีดๆเนาะให้ลองแบบเฮ้ย แบบเฮ้ยกูเครื่องเย็นแล้วก็ให้กูมาทำอะไรของกูไม่ใช่ test ได้ test จะได้รู้ความรู้สึกไงจะได้บอกคนอื่นได้บอกต่อได้สมมติอันนี้เน็กของน้องอยู่แล้วใช่ป่ะของน้องมาอยู่แล้ว เน็กของน้องมาอยู่แล้วสมมติต่างกันปะสองตัวนี้เป็นไง
ต่างกันเพราะว่าในเรื่องของน้ำหนัก อันนี้อาจจะหนักกว่านิดหน่อย
อันนี้หนักกว่าแล้วสมมติว่าสำหรับซ้อมใช่ไหม
ใช่เหมาะสำหรับซ้อมมากกว่าหรือว่า เป็น long run ออกยาวอย่างเงี้ยได้
เนาะไว้สำหรับซ้อมแล้วก็อันนี้เป็นคู่แข่งได้สำหรับคนที่มีรองเท้าหลายคู่ถูกปะ
ใช่ค่ะเพราะว่าส้นหนาอะไรเงี้ยมัน support เท้าได้ดี
ครับผมแล้วเมื่อกี้แบบวิ่งแบบคือตอนนี้100เนี่ยเรารู้สึกว่ามันสำหรับช่วงลงปลายเป็นไงเราชอบไหมหรือว่า
โอเค
มันพุ่งไหมหรือว่าเฮ้ยบางคนเขาอยากรู้ว่าเฮ้ยบางคนเขาไม่ได้ถามว่าใช้นานไม่นานบางคนก็แบบพุ่งไม่พุ่งอะไรเงี้ยมันอาจจะ
มันก็ช่วยอยู่ค่ะมันก็มีแบบส่งในช่วงของกลางเท้าเป็นปลายเท้าใช่
เนาะก็โอเคสรุปว่าเนี่ยครับวันนี้เราก็ไป test กันมาหมดแล้วนะฮะน้องอังน้องพิมพ์ก็น้องไม้นะฮะนี่ test Zoomfly 5ครับแล้วเดี๋ยวยังไงก็ มาตามมาดูคลิปหน้ากับรีวิวรองเท้าตัวใหม่ที่น้องๆจะมาแนะนำเนาะ โอเคแต่ผมก็คงต้องเหนื่อยเหมือนเดิม แต่เดี๋ยวมาดูครับเดี๋ยวมาดูว่าอังจะไปลอง50โลแบบจะดูว่าไหลไหม ไหลไหมหมายถึงไหลรองเท้าได้ดูพิมพ์คุณเป็นไรเนี่ย หมายถึงว่าโยนแบบไหลๆไหมโอเค วิ่งไหลเดี๋ยวก็
วิ่งไปไหลไป
วิ่งไปไหลไป
ไปถึงอะไรเนี่ย
หมายถึงการโยนเท้าเหงื่อไหลเนี่ยเหงื่อไหลฉายามันดังช่วงนี้ โอเคครับเดี๋ยวไงก็ฝากตามน้องอังน้องพิมพ์แล้วก็น้องไม้ด้วยเนาะเร็วๆนี้เผื่อมีงานแข่งอะไรก็ทักได้หรือว่า ถ้ารองเท้าอะ
ดักปีได้
อ๋อโอเคเดี๋ยวรุ่นหน้าเดี๋ยวน้องๆก็มารีวิวให้พวกเราดูเหมือนเดิม โอเคครับวันนี้บ๊ายบาย
แม่งเกมว่ะ
นี่เราจะถามถึงว่าความแตกต่างระหว่างของผู้ชายกับของผู้หญิงเนาะมีบาง
นี่ไง
เป็นไงฮะ
อะไรนะเรียกอะไรนะ Baby Swoosh
พูดดังๆหน่อยนะ มี baby swoosh จิ๋ว
นี่ไงมี baby swoosh ลูก
แล้วก็ของผู้ชายข้างๆหน่อยครับจะแตกต่าง
ไม่มี baby
ไม่มี baby โอเค
ของผู้ชายมันดูเขาเรียกว่า
เป็นไงฮะ
เข้มแข็งกว่า
เยเดอ
มุ้งมิ้ง
ของผู้หญิงมันจะเรียกอะไรนะลูก
มีความมุ้งมิ้งเดี๋ยวเรามาดูคู่นี้ว่าใครเข้มแข็งกว่าเราจะปล่อยซัดไปเลย100
จะบ้าเหรอ
คุณเป็นอะไรคุณทำไมคุณรู้สึกใจสุดล่ะ
จะบ้าเหรอนี่อายุ48แล้วนะ
นี่
20เอง
อ๋อ20ห่างกันนิดเดียว
ห่างกันรอบกว่า
อ๋อรอบกว่า
จะ2รอบแล้ว
โอเคเดี๋ยวมาดูกันโอเคครับ
ลุงไปวิ่งก่อนลูก
แม่งเกมว่ะ
หลังจากที่เราได้ไปใช้ Zoomfly 5 test แล้วครับคุณลุงกับพี่โอแล้วคือว่าเรา test ทุกคนแล้วก็เมื่อกี้มี น้องๆ
มีน้อง
สาวๆพูดไปแล้วเมื่อกี้นี้ใช่หน้าเราโอเคก็มาดูกันว่าจะเหมือนกันไหมเราก็รู้จำไม่ได้นะมีน้องอังมีน้องกีมมีน้องมายเราก็ test กัน3สาว3หนุ่ม โอเคความรู้สึกแรกนี่คุณลุงไปลอง test มาตั้งแต่วิ่งจากเบาอ่ะเป็นไงบ้างตัวนี้
นุ่ม support
เดินด้วยเรื่องโฟมไหมจับดูได้เลย
ถูกต้อง
ตรงไหนบ้างอธิบายหน่อยครับขอพูดดังด้วยนะ
นี่ไงมันนุ่ม
นี่กดให้ดู
เวลาวิ่งมันก็จะนุ่ม
พี่วัดเจาะได้ใกล้ๆเนาะ
มันนุ่มแต่ด้วยความที่สักพักหนึ่งอ่ะ คือมันโฆษณาว่ามันมีแผ่นคาร์บอนไงเราก็เลยรู้สึกว่ามีคาร์บอนมันก็จะ
มีตั้งแต่
มันก็จะสัมผัสได้ว่า
ไฟสี่แล้ว
มันก็จะสัมผัสได้ว่ามีคาร์บอน
อ่า
ประเด็นคืออย่างนี้ครับ ตอนแรกๆอ่ะรู้สึกนุ่มแต่มันอาจจะรู้สึกหนักนิดนึงแต่พอเราจัดท่าแล้วอ่ะ
ผมว่าที่
ใช้ได้เลย
ที่มันหนักเพราะว่ามันเป็นรองเท้าซ้อมที่ไว้ให้เราแบบสมมติรองเท้าอาจจะเป็นเนาะเวลารองเท้าแข่งจริงอาจจะต้องเบา เพื่ออันนี้เหมือนหนักทั้งหมดเราวาง
เออ
วางขา
วางแบบมันมุติจะเปรียบเทียบแบบโบราณคือเราทราย
พูดง่ายๆคือถ้าเราซ้อมจากสิ่งที่มันหนักแล้วเวลาเราไปวิ่งจริง
จะลอย
รองเท้าเบาอ่ะ
มันจะลอย
อันนี้ในความ
เราจะเป็นแห้งเจีย
ในความคิดของในความเรียกอะไรนะในความคิดของเราแล้วกันเรามองว่ายังไงแต่เราคิดว่ามันเป็นอย่างนั้นแต่เวลาหนักพอเราวิ่งสักพักมันก็ชิน
ใช่
คิดว่ามันไม่ได้ต่างจาก Zoomfly ตัวอื่น แต่แค่พัฒนามาเขาเรียกว่าเติบโตมาขึ้นเรื่อยๆในปีที่ 5
ค่อยๆพัฒนา
ใช่
แต่รูปทรงมันเท่นะ
แต่จริงแล้วอ่ะผมเดานะ คือที่มันตั้งแต่ผมนับเลย1 ถึง 5เนี่ยตั้งแต่เฉดขึ้นมาหมด ผมว่า2 3 4เนี่ยสามตัวเนี้ยแม่งแตกต่างเลยเปลี่ยนรูปลักษณ์เนาะแต่เนี้ย
ใช่ มีความ
ผมรู้สึกว่ามันย้อน return กลับไปตอน Zoomfly 1 Zoomfly 1เพราะว่าเนี่ยมันเหมือนเรือเนาะที่เรา
ทรงคล้าย
พอเราคือเราเห็นภาพแรกว่ามันจะเหมือนเรือที่เราเคยเหินอ่ะ จะเป็นแค่เนี้ยเหมือนแบบ
ทรงคล้าย
เทประมาณ
ไวกิ้งอ่ะ
เออไวกิ้งใช่
ไวกิ้งใช่
ใช่ แล้วคืออย่างทรงความเป็นเอกลักษณ์ของ Zoomfly 1หรือว่าเขาคิดว่าในทรงนั้นอาจจะแบบตอน Zoomfly 1ขายดีมากนะ
ใช่
ขายดีมากๆเนาะตอนนั้นกระแสแบบ fever จริง
แต่ผมชอบ upper นะกระชับ upper กระชับดี
นี่ครับเป็นผ้าดูนี่เนาะใกล้ๆโอเค
จริงๆนะคุณลุงผมชอบ upper กระชับครับ
นี่ลุงนี่เขาเห็นนี่เขาเห็นว่า plus limit break เนี่ยแปลว่าอะไร อธิบายหน่อย
จริงๆจริงๆก็คือ
ภาพรวมเนี่ยฮะภาษาอังกฤษตรงนี้เนาะโอเค เห็นใช่ไหม
เหมือนกับเบรกได้ดีอ่ะ วิ่งเร็วๆมาแล้วเบรกดี
เหมือนแบบว่ารองรับการวิ่งเร็ว
หรือว่าแบบวิ่งเร็วแล้วว่าเวลาเราจะชะลอความเร็วอะมันจะ support มากกว่า
ถ้าเปรียบเทียบคือเหมือนรถเร็วแต่เบรกดี
ประมาณนั้น
เบรกดียางที่ดีมียางที่ดี
แล้วพื้นเป็นไงกูให้ความเห็นพื้นเป็นไง
พื้นก็อย่างที่บอกอะนุ่มแต่ว่าดู
เนี่ยหมายถึงว่าดอกยาง
ดอกยางโอเคเลยนะมันกรอบ
เนาะ
มันก็เหมือน
อ๋อเหมือน
เหมือนดิเออ
เหมือนเม่นเหมือนเม่นนะทรงแบบเม่นๆนะ
ไม่ผม
เจาะเจาะซอ
ผม เปรียบเหมือนยางที่เราจะเลือกใส่
แต่จริงๆที่ลุงชอบสุดคือนี่ หางมันตัด
เขาเรียกว่าอะไร
มันเท่ดี
เขาเรียกอะไรเป็นซีรีส์ของ
ซีรีส์
ของ gen ใหม่เนี่ยที่ตั้งแต่อันนี้อาจจะเป็น
เราจะเห็นว่า
ล่าสุดตั้งแต่เป๊กเลยตั้งแต่เป๊กเลยเปกัสซัสก่อนที่จะเป็นซีรีส์ใหม่จะเป็นแบบตัวตัดแล้วยันถึงอัลฟาเนาะ
ใช่ครับ
อัลฟา2ก็ตัด
เป็นตัดแล้วก็แต่ Zoomfly หน้ายังไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจแต่ว่า
แล้วก็ตอนนี้อันนี้ขอพูดเรื่องสีซีรีส์นี้ซีรีส์แรกที่เปิดมา สีนี้ที่เป็นคอลเลคชันเนาะยัน
เจ๋งเลย
สีเขียวกำลังมาเนี่ยดูดิไม่ได้ตั้งใจเลยพวกเรา
นี่เลยนะ
ลุงคิดว่าสีนี้เป็นไงเฉดนี้
สวยสิ
คือชื่อสีว่าอะไรอ่ะรุ่นสีอะไรเนี่ย Mint
Mint Foam Cave Purple
มิ้นก็คือเขียวมิ้นนั่นเอง ใช่ป่ะ
เขียวมิ้น
ใช่ถูกต้อง
ผมว่ามันเหมือนสีไอ อ่อนมาจากไอสีอะไรนะสีไอฟ้า aqua สีฟ้าทะเลอ่ะอ่อนอ่อนกว่า
แต่ที่เป็นเขียวมิ้นก็ถูกแล้วก็ชื่อมิ้นถูกแล้ว purple
ครับมันสีมิ้นท์
ก็คือตระกูลเรืองแสง มิ้นเนี่ยเป็นตระกูลเรืองแสงเนาะ
ใช่ครับ
โอเคแล้วก็ดูความระบายตรงนี้เนาะใช้ได้ ตะข่ายข้างๆมีรูนี่เนาะให้ดูใกล้ๆก่อน เห็นไหมตะข่ายข้างๆมีรูนะครับ
สวยนะ
โอเค แล้วก็แต่ผมชอบตรงนี้มันได้โลโก้ swoosh แบบ OG อ่ะ
อ๋อ
swoosh แบบแบบ running ไง
จริงๆเอาไปใส่กับเสื้อไนกี้ที่เราได้มา ที่เราวิ่งกัน 10K ป่ะ
ใช่ 10K อ๋อตัว
ที่500อ่ะ500คนอ่ะนั่นน่ะใส่สวยเลยเนี่ย
เนี่ยเห็นไหมแล้วก็ขิงเขาเลยทางบ้านมีก็ไม่รู้เอางี้ลุงจะแจกแล้วเหรอ
คิดดูก่อน
เฮ้ยแต่คราวที่แล้วมีคนตอบถามถูก
คราวที่แล้วมีคนตอบ ไม่แน่ใจว่าตอบถูกหรือเปล่ากำลังรอดูว่าสิ่งที่มันมีน้องตอบมา 2-3 คนเดี๋ยวขอดูก่อน
เดี๋ยวลุงก็ไปตรวจการบ้านให้ด้วย
ไม่แน่ใจว่าถูกหรือเปล่าอาจจะต้องให้ผู้รู้อ่ะ
เดี๋ยวผมให้พี่สาเข้ามาแต่
สาก็ยังไม่ได้ช่วยตอบเลยใช่ต้องถาม
ใช่ แล้วก็เฮ้ยลืมนี่นะพื้นก็ soft ข้างในก็เป็นมาแนวนี้นะฮะ บอกเลยว่า ผมว่ามันเจ๋งนะแล้วก็นี้ให้ดูแบบมีโฟมอยู่จริงๆนะเบาเพราะมีโฟมตัวนี้ข้างในไส้ใน อ่ะแล้วตอนที่พี่วิ่งเนี่ยลุงว่ามันส่งดีไหม
ส่งดี
ว่าไงบ้าง
ส่งดีเลยครับการวางเท้าทำให้เรามั่นใจมากขึ้นรู้สึกว่าลงได้เต็มเท้าดีแล้วก็เวลาเรากระแทกไปปุ๊บมันส่งเราไปเลยพยายามมัน
จริงๆมันก็คือยังลงปลายเท้าเหมือนที่เราวิ่งนั่นแหละแต่มันส่ง
เยอะ
ด้วยรูปทรงมันเนาะโย
ก็คือ racing เลย
ก็คือหมอแหละก็คือ Zoomfly คือ racing แหละเป็นรองเท้า racing
จริงๆมัน racing แบบมีเขาเรียกมี cushion ก็คือมีความมีตัวรองอ่ะ
โอเค
มี support อ่ะมีตัวรองคือปกติแล้วมันจะมีประเภทเหมือนวิ่งเท้าเปล่าใช่ป่ะบางรุ่นของไนกี้อ่ะที่เหมือนวิ่งเท้าเปล่า
ก็คือตัวนั้นก็จะเป็นแบบว่าเป็นแฟลตเป็นพวก free run ที่มันหักได้
แต่อันนี้คือมันเร็วด้วยแล้วมัน support ด้วย
แต่ก็คือบางคนก็บอกว่าถ้าถามว่าซื้อคู่เดียวแล้วคุ้มไหมผมว่าคุ้มใส่ได้ทั้งวิ่งซ้อมและวิ่งแข่ง
ใส่เที่ยวก็ได้
หรอ
ใส่เที่ยว
ครบเครื่องอยู่แล้ว
ลุงกำลังคิดว่าคนที่วิ่ง ultra ก็น่าจะไปใช้ได้นะ50 โล
แต่ผมบอกเลยนะ ไม่ได้เป็น ZoomX นะโฟมคือ ZoomX นะ
จ้า
โฟมคือ ZoomX นะจ๊ะ โอเคก็ถือว่าโอเคถือว่าวันนี้ก็ถือว่าโอเคนะ ก็เหมาะสำหรับคนที่ racing flat แล้วก็ support ครบเครื่องแต่นำโดย เรียกอะไรนำโดยเป็น racing เป็นหลัก
ใช่
คือครบเครื่องวิ่งเร็ว support อะไรได้หมด
คือเป็นสาย racing ที่ราคาไม่ได้แรงมาก
คือ 5,900 สามารถตอนนี้หาซื้อได้ที่ช็อปไนกี้ทั่วประเทศแล้ว แล้วก็ทุกสาขา
มีสีอะไรบ้างนะ
ตอนนี้ที่ออกมาวันนี้ที่ผมเห็นมีสีเขียว แล้วก็ที่เมื่อคืนเห็นในเว็บมีดำแล้ว แต่ส้มก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะลงเว็บเมื่อไหร่
ลุงว่าซื้อมาสองคู่แล้วสลับสีอะ
เอาอีกแล้ว
หรืออาจจะสามเลยครับ
สไตล์ของเรา สมมติถ้าสามนี่วิ่งยังไงสาม
ไม่ก็ซื้อคนละคู่ไง สมมติใส่ไซส์เดียวกันใช่ไหมครับ 10.5 คนนี้ซื้อส้ม คนนี้ซื้อดำคนนี้ซื้อเขียว
ผมรู้แล้วถ้า
มาจับฉลาก
แต่สมมติถ้ามีสมมติเขียวดำส้มผมรู้ว่าทำไงถึงจะใส่ได้ เราใส่สองแล้วแต่เรามีสามขาทันที
โอ้โห
โอ้โหตื้นช้างต้องไปเข้าเลยตรงนี้ตื้นเลยนะฮะ แล้วก็โอเคอย่างนี้ก็ประมาณนี้เนาะสรุปว่าก็คุ้มนะครับ ก็ยังไงถ้าคลิปหน้า เดี๋ยวมีอะไรก็เดี๋ยวจะมา unbox เดิมนะเดี๋ยวคุณลุงมีอะไรทิ้งท้าย
เห็นไหมว่าถืออะไรมาคราวที่แล้ว คราวที่แล้ว
ลงเลย
จำได้ไหมครับว่าตอนนั้นที่เดินเดินมาแล้วเจอเกม แล้วเอามาสองคู่
ที่ฝนตกตอนแรกไม่ตั้งใจคือฝนแม่งตกพอดี
ใช่
แล้วพี่โอเขาติดภารกิจด้วยไม่มา
อันนี้ก็ไม่ได้ตั้งใจนะแต่สีมันเหมือนกันเลยอ่ะดู
เฮ้ยอันนี้สีใหม่อีกแล้วโอ้ยอ๋อที่บอกเมื่อกี้คือคอลเลคชันมัน
ใช่ นี่คือคอลเลกชันมันเห็นไหมครับ
โอ้ยมีมาให้ดูเลยเหรอ
ไหมก้นตัดเห็นเปล่า
อ๋อ
จริงๆ ลุงมีครบนะ แต่แบบว่าดูแค่นี้ก่อนแล้วกัน
ที่จริงที่ไม่ได้พูดเยอะเลยที่แบบไม่ได้ก้นตัดตูดตัดนั่นเอง
เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวใส่แล้วรีวิว
แต่ถ้าคุณอยากไปดูรีวิวว่าเป็นยังไงก็คือว่า
รอ
มันมีคลิปแล้วเนาะแต่คลิปหน้าจะใส่ตัวนี้
เพราะจริงๆ เรามีคำถามเรื่องตัวนี้ใช่ไหม
มีคนตอบมาแล้ว
เหมือนกับว่ารองเท้าคู่นี้มันมีคำตอบอยู่
เฮ้ยแต่นี้อ้าวคำเฉลยอยู่ที่นี่เหรอ
อาจจะใช่
อ๋ออันนี้คำถามเหรอ
อาจจะใช่
คำตอบแต่
อันนี้อาจจะใช่
ดูใกล้
อันนี้อาจจะใช่แต่ว่าเดี๋ยวขอผู้รู้ก่อนว่าใช่คำตอบหรือเปล่า
แต่อันนี้
ช่วย
จริงๆแปลว่าอะไรอันนี้
ใช่คิดว่าอาจจะใช่ไง
โอเคเดี๋ยวคลิปหน้าเราลุงคือคราวที่แล้วอ่ะเรารีวิวไปแล้วอ่ะป้าแต่คราวหน้าลุงนี้ตรงนี้วิ่ง
ใช่
บอกกันอีกทีโอเคก็คือ
แล้วครั้งต่อไปจะมีสีส้มด้วยนะ
อ้าวมีอีกแล้วเหรอเอาอีกแล้ว
ใครส่งมาให้
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะโอเคงั้นก็วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้าแล้วก็กับพวกเราแล้วก็น้องๆ3คนด้วยเนาะวันนี้ขอบคุณมากครับพวกเรา SHOCKGER สวัสดีครับ
พอทักครับ
นี่อยู่เป็นเฮ้ยเขาอยู่เป็น
แม่งเกมว่ะ